นะครับสวัสดีนักเรียนนะครับก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งในส่วนของการสร้างมุม เราได้เรียนเรื่องการสร้างมุมนะครับ90 องศามุม45 องศาแล้วก็มุม60 องศา ตอนนี้เราจะมาดูตัวอย่างนะครับการสร้างมุมที่มีขนาดเท่ากับ135 องศา นักเรียนสังเกตให้ดี มุมที่แปลกก็คือมุมที่ไม่ได้ ตรงกับที่เราสอนก็คือ ไม่ได้ตรงเป๊ะกับ90 องศา45 องศาและ60 องศาเนี่ยนะครับจะต้องเกิดจากการบวกมุม เกิดจากการบวกมุม เกิดจากบวกมุมที่เราเรียนมาอย่างเช่นตัวอย่างเนี้ย135 องศาเกิดจากการบวกมุม90บวก45หรือเกิดจากมุม180ลบมุม45ครับมาดูนะครับถ้าเราจะสร้างมุม135 องศา เราจะใช้วิธีบวกซึ่งง่ายกว่าก็คือ เบื้องต้นนะครับเราจะสร้างมุม90 องศาก่อน ไม่ยากการสร้างมุม90 องศานะครับ ให้จุด A เป็นจุดศูนย์กลาง กลางวิรัศมียาวพอสมควร เขียนส่วนโค้งตัด ก็จะมีจุดตัดบนส่วนเส้นตรง PQ ก็ให้จุด2จุดนี้เป็นจุดศูนย์กลาง นะครับ สร้างรอยขีด สลับกันนะครับเราไม่หุบ วงเวียนนะครับถ้ารอยขีดซ้ายก็ต้องขีดขวา ได้จุดตัดละนะครับตั้งชื่อจุดตัดว่าจุด E อย่าลืมลากรังสีนะครับลากรังสีจากจุด A ทะลุจุด E ขึ้นไป นะครับ ทีนี้เราจะได้มุม90 องศาตามต้องการเลยนะมุมนี้ก็จะได้มุม90 องศาเพราะเป็นมุมฉาก ต่อไปเราต้องการอีกเท่าไหร่นะ45งั้นแปลว่าเราต้องแบ่งฟากซ้ายมือ แบ่งฟากซ้ายมือแบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง ใช้จุด เปลี่ยนสีนะครับ ไม่หุบวงเวียนใช้จุดนี้นะครับเพราะเราจะแบ่งครึ่งมุมนี้ อาจจะรอยใหญ่ไปหน่อยนะครับไม่เป็นไร PAE PQAE อันนี้ R ก็ได้นะครับชื่อจุด R ให้ตัวใหญ่หน่อยนึง เราก็จะลากรังสี AR นะครับ ลากรังสี AR จากจุด A AR นะครับจากจุด A มาก็ลากรังสี AR สังเกตว่า แบ่งครึ่งมุม 90 องศาตรงนี้ก็ต้องเท่าไหร่ครับ 45 และตรงนี้ก็กลาง 45 องศา ดูตรงนี้นะครับตรงนี้มุม 135 เท่ากับมุม 90 บวกมุม 45 แปลว่ามันคือมุมตรงนี้ คือมุมที่กางด้วยสีเขียวนะครับ มาถึงนี้ 90 องศา และบวกเพิ่มอีกเท่าไหร่ 45 องศารวมกันเป็น 135 องศาดังนั้นเราจะได้นะครับเราจะสรุปนะครับ สรุปว่าตอบ จะได้มุม RAQ นะครับ เท่ากับ 135 องศาตาม ต้องการนะครับ อย่าลืมว่าพอเราใส่สัญลักษณ์ไปแล้วเราจะต้อง ใส่เครื่องหมาย หมวกให้เขานะครับเพราะเขาเป็นมุมนะครับ และสัญลักษณ์ 135 องศานะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับส่วนสำหรับการสร้างมุม 135 องศานะครับไม่ยาก นักเรียนลองสร้างตามวิดีโอชุดนี้นะครับก็จะสามารถ สร้างได้อย่างถูกต้องและลองดูซิว่ามุมไหนที่เกิดจากมุม 90 องศาแบ่งครึ่ง 45 องศาแบ่งครึ่งแล้วลองบวกกันไปขนาดของมุมก็จะเพิ่มขึ้นและลดลงไปตามสเต็ปนั้นนะครับผม ครับสำหรับวิดีโอชุดนี้สวัสดีครับ